Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูมือถือที่เพิ่งเปิดตัวไปของค่าย vivo นะฮะ นั่นก็คือ vivo Y เจ็ดแปด plus ห้า จี นะครับ ซึ่งมือถือรุ่นดังกล่าวนะครับ เป็นมือถือระดับกลางในตระกูล Y Series นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามือถือรุ่นนี้นะครับผมน่าสนใจขนาดไหน ฝากท่านผู้ชมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ vivo นะฮะได้เปิดตัว vivo Y เจ็ดแปด plus ห้า จี นะครับ สมาร์ทโฟนระดับกลางในตระกูล Y Series นะครับ ที่มีสเปคน่าสนใจไม่น้อย ซึ่งเตรียมที่จำหน่ายในประเทศจีนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ โดยชูจุดเด่นโดยการใช้หน้าจอโค้งแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon หกเก้าห้า นะครับ สำหรับสเปคเต็มๆก็มีอย่างนี้นะครับ ความหนาของตัวเครื่องจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม และหน้าเป็นกระจกนะครับ แต่ไม่ได้บอกนะครับผมว่าเป็นกระจกประเภทใดนะฮะ ส่วนขอบแล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องเป็นพลาสติก ตัวเครื่องสามารถใส่ซิมได้แบบ Dual SIM นะครับ มาดูกันที่หน้าจอกันบ้างนะฮะ สำหรับหน้าจอของ vivo Y เจ็ดแปด plus ห้า จี นะครับ ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus นะฮะ และหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดที่ทำได้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นิต และนอกจากนี้นะครับผมมีขอบเขตสีระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ ให้สีสันเนี่ยคมชัดดูสวยงามนะฮะ สำหรับความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปด พี พี ไอ ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Origin โอ เอส เวอร์ชันสาม นะครับ สำหรับชิปเซ็ตนะครับผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี บนสถาปัตยกรรมระดับ หก นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู เป็นของ Adreno หกหนึ่งเก้า นะครับ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้นะฮะ มาดูกันที่หน่วยความจำภายในกันบ้างนะครับ สำหรับหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะครับ โดยแรมนะครับผมมีทั้งหมด สอง ขนาดให้เลือกนะครับ ได้แก่ แปด กิกะไบต์ และก็ สิบสอง กิกะไบต์ ส่วน ROM นะครับผมจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ ที่มีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ vivo Y เจ็ดแปด plus ห้า จี นะฮะ จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มีออโต้โฟกัส และที่สำคัญนะครับ มี โอ เอส กันสั่นมาให้ด้วยนะครับ กล้องที่สองนะครับผมเป็นกล้อง Depth นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาเพียง แปด เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ลำโพงมีมาให้หนึ่งตัวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องยังมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้ด้วยนะฮะ มาดูต่อที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะครับสำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณใต้หน้าจอนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์สำหรับสีที่วางจำหน่ายมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Black Blue แล้วก็ Gold นะครับราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับ เมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับ รุ่นแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่นแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวท็อปนะครับผม รุ่นแรมสิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ราคาตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งราคาที่เปิดตัวมาถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคที่ได้เนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ราคาทั้งหมดนะครับผมยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะ และตอนนี้นะฮะก็ยังไม่มีข้อมูลว่าจะวางขายในแบบเวอร์ชัน global หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าในประเทศไทยนะผมจะนำ vivo Y เจ็ดแปด plus ห้า จี เข้ามาขายหรือเปล่านะครับ สาวกของ vivo ก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย